ในช่วงบ่ายของวันนี้ อากาศเย็นสบายสดใส ในคาบการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์และคาบส่งเสริมการผลิต พวกเราก็พานักเรียนระดับชั้นป .5 และพี่ๆป .6 มาช่วยกันจับปลาดุกกันค่ะ ว้าว ทุกคนร่วมแรงแข่งขันตั้งใจมากเลยค่ะ ปลาตัวใหญ่ใหญ่ ว้าว ช่วยกันคนละไม้คนละมือ อ้าว ลงไปได้แล้วเธอ แล้วทุกอย่างก็ร่วมด้วยช่วยกันอย่างมีความสุข ทุกรอยยิ้มทุกการกระทำคือความสุขมาจากการทำกิจกรรม การเลี้ยงปลานี่เองค่ะ ทุกคน เอาหลีกทางหน่อย โอ้โยปลาตัวใหญ่มากครับทุกท่าน
วันนี้พวกเราได้ปลาไปทำอะไรกันคะทุกคน
ทำอาหารครับ
ทำอาหารกลางวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเราเอาไปไหนอีก
กลับบ้านครับ
เย้
หลังจากนั้นพวกเราก็ช่วยกันล้างปลาอีกรอบหนึ่ง เพื่อเตรียมมาชั่งแล้วบันทึกลงกระดาษ เพื่อนำส่งสหกรณ์และเข้าโครงการอาหารกลางวัน และวันนี้เราก็ได้ปลาเยอะมากเลยทุกคน ตัวโตๆทั้งนั้นเลยครับ เอาก็ยังมีคนจดจดจ้องจ้องดู เอาไปได้ทุกคน <laughs> รอเราด้วยรอเราด้วย ยังมีอีกถังหนึ่งครับ รอหนูด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ ขอวางแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนท่าหน่อยนะครับ เอาลงดอยกันก่อน ว้าวลาลาลาจะถึงโรงอาหารแล้วนะครับ ว้าวพรุ่งนี้จะได้ทานอะไรกันนะคะเนี่ยลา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 ไป
พวกหนูนำปลาดุกมาส่งโครงการอาหารกลางวันค่ะ
เมนูปลาดุกทอดกรอบค่ะ
เย้
โห เมนูปลาทอดกรอบ แค่คิดก็สุขใจแล้วครับท่านผู้ชม แล้วพวกเราก็ยังแบ่งปลาให้กับชาวบ้าน ว้าว และที่ขาดไม่ได้คือ ปิ้งสักนิดทานสักหน่อย ว้าว ปิดท้ายด้วยส้มตำข้างบ้าน
จะเอาปลาไปผัดเผ็ดครับ
หนูจะเอาปลาไปทอดกรอบค่ะ หนูจะเอาปลาไปทำแกงค่ะ หนูจะเอาปลาไปต้มยำค่ะ
ผมเอาปลาไปต้มส้มครับ ผมจะเอาปลาไปลาบครับ
ผมจะเอาปลาไปปิ้งครับ
ผมจะเอาปลาไปปิ้งครับทำซุปครับ
ทำ
ไปเลยไป